ขอเสียงต้อนรับดิวเดอะสตาร์
นี่เหมือนไม่เคยเจอกัน
เมื่อกี้เป็นแดนเซอร์ด้วยนะเห็นท่าตรงท่าเต้นนี่มาพร้อมกับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของพี่ดิว
เออนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เลยกับที่ชื่อว่าเพลงรักจากดวงดาวนี่
นี่นะครับ
ถามหน่อยว่าในอัลบั้มนี้คือทั้งหมดเพลงรักแน่นเอียดอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ครับ ถูกต้อง
อืม
เป็นยังไงคะหลากหลายหลากหลายมุมมอง
ก็คือหลากหลายมุมมองไงก็มันเหมือนกับว่าเขาขยายความจาก คอนเซ็ปต์คือเพลงรักจากดวงดาวใช่ไหมความขยายมันก็คือความขยายคืออะไรวะ
ครับ เออ
ขยายความ
ไม่ครับผม
ขยายความก็คือดวงดาวบนฟ้ามันก็จะมีหลายดวงใช่ไหมครับผมบางดวงส่องแสงลิบหรี่บางดวง
อือฮึ
ค่ะ
ส่องแสงสว่างมากๆนะฮะก็เหมือนความรักของคนเราที่มีหลายช่วงบางช่วงก็มีความสุขบางช่วงก็มีความทุกข์นะฮะก็เหมือนกับว่าผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ถ่ายทอดเพลงเหล่านี้ออกมานั่นแหละครับ
ครับ อ่า ทั้งหมดมี10 track ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับอัลบั้มนี้ใช้เวลาอัดนานไหมครับดิวครับ
อัลบั้มนี้เลยครับใช้เวลาอัดก็ทยอยทำกันมานะทยอยทำกันมาตั้งแต่ซิงเกิลแรกคือกลัวความมืดใช่ไหมครับก็ทยอยทำมาเรื่อยๆถึงวันนี้ก็ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ
อ่าฮะโอ้โหนะครับ
โอ้สุดยอด
แล้วก็มีแนวไหนบ้างใน10 เพลงนี้
แนวไหนบ้างส่วนใหญ่จะเป็นพื้นฐานของป๊อปนะ
หลากหลายไหม
อ่า
ก็จะเป็นวาไรตี้ป๊อปนั่นแหละก็คือมีทั้ง soul pop ก็มีป๊อปร็อกก็มีนะครับผมแล้วก็จะมีกลิ่นเครื่องสายเครื่องเป่ามานิดนึงด้วย
นะ ในฐานะที่ร้องเองทั้งหมดแน่นอนอัลบั้มเขา
ครับ ใช่ใครช่วยผมร้องเลยครับ
นะครับเพลงไหนร้องยากสุดอัลบั้มนี้
เพลงไหนที่ร้องยากสุดคือทุกเพลงมันจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปจะบอกว่า10เพลงยากทุกเพลงเลยดีกว่า
อืม เหรอ
ใช่ครับเพราะมันจะมีแบบบางอันบางเสียงที่เพลงนี้ไม่เคยทำมาก่อนก็ต้องทำมาเพลงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
เออแล้วพี่ดิวได้แบบดีไซน์การร้องเองไหม
ทุกเพลงครับ
ใช่ไหม
ทุกเพลงก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องช่วยพี่โปรดิวเซอร์ในการแบบว่าคิดว่าไอ้ท่อนนี้ร้องแบบไหนอะไรยังไงด้วย
อืม
จะบอกว่าไม่ได้อวยนะคือส่งซิงเกิลไหนตามคลื่นวิทยุเนี่ย
ดังหมด
ฮอตฮิตทุกเพลงนะครับเพลงดังและที่สำคัญมิวสิกวิดีโอนี่มีเพลงไหนแล้วบ้างตอนนี้
นะ มิวสิกวิดีโอนะครับตอนนี้เพลงล่าสุดเลยเพลงนางฟ้าครับ
ก่อนหน้านี้มีอะไรมาแล้วบ้างครับ
ก่อนหน้านี้จะมีกลัวความมืด
อ่า
นะ
ยิ่งมืดยิ่งเห็นดาว
ยิ่งมียิ่งเห็นดาวถูกต้อง
หัวใจ
ได้ทั้งใจแค่ได้รักเธอ
ได้ทั้งใจ
แลกทั้งใจมีแลกทั้งใจมี
ได้รักเธอโอ้โห
เออ
MV เยอะแยะมากมายแล้วก็ล่าสุด
อยาก
ครับ
นางฟ้า
อืม
เป็นยังไงล่ะได้ร่วมงานพี่สิริต้า
เออ
ก็ขาวครับ
หมายถึงฟ้าขาวหรือว่าสีต้าขาวครับ
ผมไม่ได้ตาขาว
มาให้ดูด้วย
นี่
ตื่นเต้นไหมได้เข้าใกล้นางฟ้าขนาดนั้นน่ะ
นี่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 
ใช่ใช่ก็ตื่นเต้นตาขาวขึ้นเลยทีเดียวนะ
นี่
โอ้
โอ้โห
โหบรรยายหน่อยพี่ดิวบรรยายหน่อยค่ะ
สวยจริงๆ ไม่คือแบบว่าพี่จีต้าเป็นคนที่แบบว่า สวยมากคือแล้วสวยทุกมุมด้วยนะแล้วก็ทุกชุดด้วยไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรก็สวยคือแบบว่าเป็นขนาดเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยยังสวยเลย
เออนะ
นะ
เขาแบบว่าเป็นตำรวจด้วยใช่ไหมคือแบบเป็นเยอะมากเลยอ่ะ
ถูกต้อง นี่ตำรวจกำลังจะโผล่
เห็นหลายชุดมากๆเลย
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็เต็มที่ในการเล่นทุกครั้ง
เออทำไมต้องเป็นสีต้าครับดิวครับ
พี่ดิวเลือกเองไหมคะ
เพราะว่า เอาเปล่า เป็นมติจากทีมงาน
แต่ก็เหมาะสมจริงๆ
เออ
ใช่เพราะว่านางฟ้าเนี่ยนะต้องหาคนที่สวย
นะ
เออ
สง่าแล้วก็ดูน่ารักด้วยต้องดูไม่เบื่อด้วย
อื
ก็เลยลงตัวที่เป็นพี่ศรี
ถูกใจไหม
ม
ต้าก็คือเรียกว่าเหมาะกับเพลงเลยดีกว่า
น่า
ถูกใจอยู่แล้วก็ชอบสีต้ามาตั้งนานแล้วนะครับฉากไหนที่เข้ากับสีต้าแล้วแบบว่าเขินสุดๆเลย
อยู่แล้ว
ฉากแรกเลยแล้วกันเพิ่งเคยเจอไง
ฉากแรก
อ๋อช็อตที่แบบเจอจังช็อตแรกอย่างนี้
จะเจอช็อตแรกเลย
เป็นยังไงคะทำตัวถูกไหม
ช็อต ช่วงแรกของวันเลยทีเดียว
ทำไงทำไง
ครับ
คือเราก็ซ้อมกันนะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องเดินมานี้นะเดินมาจุด
อือฮึ
ค่ะ
นี้นะชนกันเป้งนี้
อ่า
ไปเอง
เหมือนที่ซ้อม
แล้วไง
เหมือนที่ซ้อมไว้ไหมคือเข้ามาแบบว่าซ้อมแล้วซ้อมซ้อมซ้อมตั้งใจซ้อมเต็มที่
ไว้ไหม อ่ะ
ตอนซ้อมนี่คือโอเค
พอ โอเคเลยพี่ครับเข้าใจครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับพอมาถึงตอนจริงปุ๊บ
อ่า อ่า
ชนผิดจุด
โอ้ย
ก็ลืมอยู่ดีเราก็ลืมอยู่ดีเราก็ลืมไปว่าเฮ้ยจะต้องยังไงเฮ้ยรวนไปหมด
เออ อ๋อคือ
เพราะพี่เขาเล่นเต็มไงเพราะพี่เขาบอกว่า
คือ อาการเขินของเราด้วยใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่า
เออเออ ชนผิดจุดนะครับก็เรียกได้ว่า ก็ชนผิดจุดที่ม้า
ผิดจุดมา
นะครับ โอเคไหมโอเค นะครับเรียกได้ว่าฉากชนนี่ถือว่ายากเลยซัดไปกี่เทคครับ
ครับ ก็ไม่มากครับประมาณ10
เท่าไหร่
เทคครับ
โอ้โห แค่ชนนะเธอ
กำลังพอดีนะ
เออ
แต่พูดถึงเพลงพี่ดิวไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็คือดังทุกเพลงอยู่แล้วนะทุกคนแฟนๆเนี่ยก็ชอบหมดทุกเพลงแต่ถามเจ้าตัวเลยดีกว่าว่าพี่ดิวเนี่ยชอบเพลงไหนมากที่สุดสำหรับตัวเอง
ครับ อ่าฮะ อืม
ตอบว่าชอบทุกเพลงได้ไหม
เออ
ทำไม
ก็ชอบทุกเพลงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอโปรโมทนิดนึงตอนนี้กำลังชอบเพลงนางฟ้าอยู่เพราะว่าเป็นเพลงเร็วเพลงแรก
อือหือ
อ๋อเพราะว่าปกตินี่จะปล่อยซิงเกิลเพลงช้าเพราะๆซึ้งๆมา
ถูกต้อง
อือหือ
เพลงนี้มีจังหวะสังเกตจากแฟนคลับเมื่อกี้นะมีโยกนะ
นะเห็นมีท่าเต้นด้วยพี่ดิวเต้นได้หรือยัง
ท่าเต้นเหรอ
ยังไม่ได้
คือท่าเต้นของแฟนคลับเหรอครับ
ใช่
ยังไงครับโชว์นิดนึงได้
ส่งตัวแทนออกมาหนึ่ง
มาส่ง
ไหมฮะ
คน
ตัวแทนมา
ไป
ข้อสองเลยแพ็คคู่แพ็คคู่
ครับสอง หน้าสามคนเลยมาด้วยนะ
เขาสอง
เดี๋ยวสอนพี่ดิวเต้นกันเลยดีกว่า
จะเต้นด้วยนะพี่หญิง
โชว์ท่าเต้นเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะ ยังไงพี่ดิวร้องสิให้พี่เต้นอยู่
ท่อนฮุก
ท่อนฮุก
ร้องไม่ออกอ่ะคำว่าทำไมน่ารักขนาดนั้น
เอาฮุกเลย น่ารักขนาดนั้น
เรียกได้ว่าฮุกจากที่ร้องเข้ามาเลยนะครับ
เธอหล่นจากฝันมาหรือไง
เต้นให้พร้อมเพรียงกันนิดนึง
นี่แหละที่หามานานประมาณอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอแถวนี้พึ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเขาพอดี นี่มองมุมไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยมีอย่างนี้เพิ่งลงมาชัดๆเลย
นี่คือหล่นจากบนฟ้านี่หล่น
นี่หล่นจากหน้าต่างหรือเปล่า
หล่นจาก
เอ้า
เหมือนเป็นรถไฟฟ้า
น่ารักมากๆน่ารักมากๆมีหลายคนถามว่าเพราะขนาดนี้ทั้ง10
เยี่ยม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  ใช้ได้
track หาซื้อได้ที่ไหนอัลบั้มนี้
หาซื้อได้ตามแผงเพลงทั่วประเทศครับ
ถูกต้อง
วางแผงเมื่อไหร่ครับ
วางแผงพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เนี่ยตื่นเช้ามานะครับตื่นเช้า
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
มาไปที่ไหนได้ที่เป็นแผงเพลงนะครับไปซื้อได้เลยนะครับ
รับรองนี่
ดิว
พี่ๆตรงนี้นี่แน่นอนจริงๆจะต้องรีบตั้งแต่เช้า
มาแล้ว
ใช่
แน่ๆเลยกิ่งว่านะ
ไอ้เขามีกันแล้วเนี่ยเรา
มันมาแล้วได้แล้วมี9 แผ่นแล้วได้แล้ว
แผ่นแล้วเนี่ย
แต่พูดถึงพี่ดิวนอกจากมีงานเพลงที่เพราะทุกเพลงแบบนี้แล้วล่าสุดมีบทบาทอีกหนึ่งอย่างนั่นคือเป็นดีเจด้วย
ครับ นี่
เป็นยังไงบ้าง
เป็นพิธีกรดีกว่าครับ
เออเออ
ไปมาถึงได้มาเป็นได้ไงคะ
ก็
เออ
ยังไงมาไง
คือจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ให้โอกาส
ครับ
ก็คือให้มาลองดูซิว่าเอ้ย จะทำได้ไหมนะ
เออ
สรุปแล้วก็คือแบบว่าเราก็พยายามเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกดีเหมือนกัน
อืม ครับ
อาชีพนี้เนี่ยรายการ
รายการ
Star Club ครับผมเราอยู่ Act Channel เหมือนกันเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ของช่อง Act
นะครับ
เป็นพิธีกรเหมือนกันนะ
นี่ตั้งแต่เขาเป็นพิธีกรนะโอ้โหพูดจาขาย
ฟังน้องก่อน
ฉาดฉานนี่
ของเก่งขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เห็นไหมนะครับสุดท้ายนี้ครับผมให้ดิวฝากผลงานหน่อยรวมถึงนี่โหลดอะไรยังไงขายของเต็มที่นะครับ
ครับผม
ขายเลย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 
ซีดี เออ นี่นี่นี่
ทำไม
นี่ทำไมโหลดนี่โหลด
นี่
โหลด
นี่ครับ
ไป
โหลดนะครับโหลดเพลงของผมนะครับผมดอกจัน
1 2 3 0 1 3 2
1230132 อย่าลืมที่สำคัญโทรออก
โทรออก
นะแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผมวันที่ 23 เมษายนวันเกิดแม่ผมนะครับวางแผงแล้วนะครับ
มีทุกเพลงใช่ไหม
นี่
แม่
ทุกแผงซีดีเลยทีเดียว
ทุกแผงซีดีทุกแผงซีดีเลยนะครับ
ทุกแผง ทุกแผง
นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็คือไม่ได้ขออะไรมากถ้าเกิดฟังเพลงผมเนี่ยแล้วก็ได้รับสารที่ผมสื่อไปได้รับอารมณ์ที่ผมถ่ายทอดไปเนี่ยผมพอใจแล้วครับ
อ่า โอ้โห
เย้
โอ้ทำไมมันหล่อจังวะ
ดิวเดอะสตาร์มากๆกับอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของผู้ชายคนนี้นะครับเจ๋งไหมถ้าเจ๋งขอเสียงหน่อย
รับไม่ได้ อย่าใช้คำนี้ได้ไหม
นี่นะครับพรุ่งนี้เป็นวันวางแผงวันแรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชื่นชอบผลงานของเขารักดิวเดอะสตาร์จริงๆซื้อของแท้เท่านั้นพรุ่งนี้ทุกแผงซีดีแน่นอนทั่วประเทศ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ดิวมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เย้
เรื่องราวความสนุกมาฝากกันอีกนะคะกับเบื้องหลังของซิทคอมเป็นต่อเจอกันหลังโฆษณาค่ะ
ครับ
เมื่อกี้อยู่ด้านหน้า
ยังไงนะตรงนี้